เพื่อนๆครับ ถ้าทุกคนสั่งชั้นวางมาอย่างนี้ แต่ไม่รู้จะติดผนังยังไง เรามีวิธีนะครับที่จะให้ง่าย
ฟึบเว้ย
นี่ไงครับตัวนี้ครับ
What?
สว่านของทานซู3ระบบแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้ดูเสียงในการกระตรงนี้เลย
กระแทก
เห็นเปล่าเป็นรูปค้อนกระแทกมาเล็งให้ดีนะครับตรงนี้ เดี๋ยวพี่แจ็คจะทำการนะครับนำศูนย์ไว้ก่อน1 2 3โอ้เสียง ง่ายไหมเห็นแล้ว
สองนะ
สำหรับดอกนี้นะครับมีให้ในกล่องเพื่อนๆไม่ต้องไปหา แต่ตอนนี้มาฟังเสียงไปพร้อมกันครับ1 2 3เราควรที่จะวัดระดับพุกนะครับว่าจะเอาลึกขนาดไหน ตอนนี้นะครับผมวัดระดับแล้วอยู่ประมาณนี้เราควรเจาะให้เกินนิดนึง นะตอนนี้ไปยังไม่ถึงใช่ไหมกดไปอีก กดอีกโอ้ทะลุพระเจ้าช่วยกล้วยแขกทะลุมิดดอกเลย ตอกเข้าไปครับทุกคน ตอกพุกนะไม่ใช่ตอกหัวใจ <laughs> อีกตัวหนึ่ง1 2 3 ปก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 
ไม่รู้ว่าจะ เรื่องอะไร
อันนี้ชั้นล่างชั้นล่าง มีชั้นบนแล้วก็มีชั้นล่างจัง Let's go โอ้โห เสร็จแล้วก็ตอก โป๊ะโป๊ะเรียบร้อย เปลี่ยนเป็นนะครับหัวไขควงนะเพื่อที่จะขันน็อต ล็อกให้แน่นเสร็จแล้วปรับนะครับเป็นระบบในการขันน็อตก็คือระบบแรกแล้วก็ปรับ torque นะครับนะ torque แปลว่าอะไรแปลว่าพูดใช่ไหมไม่ใช่ torque อันนี้แปลว่าแรงในการขันนะเดี๋ยวเราเอาแบบเบาๆก่อนประมาณเบอร์นะครับอันนี้ขันเข้าแล้ว จุ๊บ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 แป๊บนึงเป็นห้า ขันเข้า เห็นตัวเครื่องด้วยนะ ปรับ torque เพิ่มหน่อย แก๊กหนึ่ง และสุดท้ายนี้นะครับเราก็จบเรียบร้อยนะครับงานครบจบสวยด้วยทานซูจ้า ถ้าเพื่อนท่านใดนะครับสนใจนะกดในตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยสีเหลืองๆนะครับผมถ้าเพื่อนท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะครับกดใจกดแชร์ไปและกด save คลิปไว้ครับผม